แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวยายติ๋มสิมาอวด สีผมลูกชายค่ะ ยายติ๋มทำสีผมให้ลูกชาย สีสวยสำหรับยายติ๋มนะคะ สีบลอนด์ขาว ยายติ๋มบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวยายติ๋มสิมาอวด สีผมลูกชายค่ะ ยายติ๋มทำสีผมให้ลูกชาย สีสวยสำหรับยายติ๋มนะคะ สีบลอนด์ขาว สีเกรย์ ลูกชายมากมากจ้า กัดสีไปสี่รอบ แต่ยายติ๋มบ่ได้ เอาวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ายายติ๋มมาโชว์แค่สีผมซื่อๆจ้า ทำสีผมให้ลูกชายครั้งแรกนะคะเนี่ย อือหือ สีบลอนด์ ฟอกสีไปสี่รอบนะคะ ได้แค่นี้ ฟอกสีไปสี่รอบพี่น้อง ได้ซับนี่ละจ้า จอนี่
Yeah.
สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
บอกชื่อ
จอห์นแฮร์ริสัน
จอห์นแฮร์ริสัน พูดดังๆไม่ได้เหรอครับ
จอห์นแฮร์ริสัน
<laughs> ชอบไหมสีนี้
มัก
มัก มักหลายบ่
มักหลาย
มักหลายๆ ก็มองกล้องหน่อยสิ
ๆบ่เอา
<laughs> ทำไมไม่เอา <laughs> ไหนบอกว่า ทำสีผมแล้วจะออกกล้องกับมามิ <laughs> อืม ลูกชายสุดหล่อ หล่อที่สุดในจักรวาล เนาะ จะนี่ ฮัลโหล <laughs>
อิหยัง
เป็นลูกชายของมามิ
<laughs>
<laughs>
ลูกชายของแม่
เป็นลูกชายของแม่ติ๋มบ่
แม่ติ๋ม แม่เกสร
เกสร ชอบเทรนนี้ใช่ไหม
ฮะ
ผมเทรนนี้มันเป็นเทรนของอะไร เทรนเกาหลีเหรอ
อืม เทรนเกาหลี ลูกชาย
เหรออืม โอเค เทรนเกาหลีสี สีบรอนซ์นะคะ อันนี้ ไหนหันหน้ามาที่ทีนี้ อืม รอ เอาใหม่
ลูกชายของแม่ติ๋มแม่แกสอน ครับ
รักมามีไหม
รักแม่ที่สุดในโลกเวอร์โลกเลย
รักแม่ที่สุดในโลกเลย <laughs> อายกล้องบะ <laughs> อ่ะหันหลังมา เดี๋ยวดูข้างหลังสิ เออ เนี่ยสีบรอนซ์นะคะ ทำผมให้ลูกชายครั้งแรกค่ะ เออ อืม สวยมากเลย ลองหันดูสิหนู อืม เนี่ยสวย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ มาอวดลูกชายงามๆ เออ หล่อๆ <laughs> งามๆมาสั่น อวด อวดสีผม อวดลูกชายหล่อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามในช่องของ เอ่อ ยายติ๋มนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>